คุณอยู่ในช่วงจำศีลหรือช่วงของฤาษีจำศีลหรือเปล่าเพื่อยกระดับการตื่นรู้ของจิตวิญญาณ เราลองมาดูกันนะครับ วันนี้ผมมี podcast นะครับเป็นสัญญาณนะครับเจ็ดสัญญาณที่บอกว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการจำศีลอยู่ในช่วงของการเอ่ออยู่ในช่วงที่เป็นเอ่อถ้าตามฝรั่งเขาจะเรียกว่า Hermit Phase นะครับก็คือเหมือนช่วงฤาษีช่วงจำศีลช่วงที่มีการยกระดับช่วงที่สันโดษช่วงที่อยู่คนเดียวเพื่อที่ต้องการที่จะค้นหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณเพื่อที่ค้นหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนภายใน เพื่อหาคำตอบของ Life Purpose เพื่อหาคำตอบของชีวิตเพื่อหาคำตอบในหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกอยู่ข้างในนะครับที่คุณกำลังตามหาที่คุณกำลังแสวงหาอยู่นะครับในช่วงจำศีลหรือ Hermit Phase เนี่ย หลายๆคนอาจจะเจอมาแล้วก็ได้นะครับเยอะแยะมากมายสำหรับผมเนี่ยผมก็เจอมาในช่วงที่ผมมาแชร์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตในช่วงสามเดือนในระยะเวลาในช่วงการจำศีลหรือ Hermit Phase เนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ สี่ถึงห้า เดือนนะครับบางคนก็ใช้เวลานานกว่านั้นส่วนผมสำหรับผมตอนนั้นประมาณสามเดือนนะครับสามเดือน แล้วผมก็ก้าวต่อไปนะครับ ออกมาจากช่วงนั้นได้ในช่วงจำศีลหรือ Hermit Phase อาจจะเป็นช่วงของการตื่นรู้พัฒนาทางจิตวิญญาณก็ได้นะครับวันนี้ผมมีเจ็ดสัญญาณ ที่จะมา บอกว่าคุณอยู่ในช่วงนั้นหรือเปล่านะครับเออมามาดูกันนะครับน่าสนใจมากๆก็ สัญญาณข้อที่หนึ่งนะครับ คุณเลือกที่จะใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้น ก็ตามตามชื่อเลยนะครับจำศีล Hermit Phase หรือช่วงที่คุณอยู่ในช่วงของการเป็นฤาษีนั่นเองนะครับคุณจะอยู่คนเดียวมากขึ้นคุณจะปลีกวิเวกคุณจะเอาตัวเองนะครับออกมาอยู่คนเดียวนะครับหรือ จริงๆคุณอาจจะเป็นคนที่แบบชอบเข้าสังคมมากๆชอบปาร์ตี้ชอบ hang out ชอบอยู่กับเพื่อนฝูงนะครับแต่มัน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 มีช่วงที่คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณเข้าสู่ในช่วงของการจำศีลเนี่ยคุณจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียวมากขึ้นกว่าปกตินะครับสิ่งนี้ไม่ได้เกิดเพราะว่าคุณไม่ชอบคนอื่นหรือเป็นเพราะว่าคุณแบบ อะไรกับคนอื่นหรือมีปัญหากับคนอื่นนะครับแต่เหตุการณ์ตรงนี้นะครับมันเป็นความปรารถนาของจิตวิญญาณของคุณที่จะใกล้ชิดกับตัวเองกับตัวตนภายในเพื่อเติมเต็มจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้น สิ่งที่คุณทำในช่วงนี้คือคุณอาจจะแบบทบทวนตัวเองอยู่กับตัวเองนะครับหรือบางคนก็อ่านหนังสือมากขึ้นอยู่กับตัวเองอ่านหนังสือหรือบางคนก็มีการจดบันทึกนะครับเขียนรายละเอียดของชีวิตก็ได้นะครับหรือในช่วงนี้บางคนฝึกสมาธิฝึกโยคะฝึกเจริญสตินะครับ mindfulness อะไรต่างๆตรงนี้แบบเยอะมากๆนะครับบางคน connect กับธรรมชาติบางคนอยู่คนเดียวกินข้าวคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวเพื่อที่จะหาความหมายอะไรบางอย่างของชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มมีความรู้สึกเหงาขึ้นมาในช่วงจำศีลนี้หรือในช่วง Hermit Phase นี้นะครับ แต่คุณรู้สึกว่าความเหงาของคุณคือเพื่อนของคุณนะตอนนั้นจริงๆนะครับ คุณรู้สึกว่าความเหงาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีในเวลาในเวลาจำศีลของคุณมากๆนะครับ สัญญาณข้อที่สอง เมื่อคุณอยู่ในช่วงจำศีลหรือในช่วง Hermit Phase เนี่ยทำให้คุณนะครับ รู้สึกว่า อยากกลับบ้านนะครับ คุณไม่ได้รู้สึกว่าโลกนี้คือบ้านของคุณ คุณไม่ได้รู้สึกว่า เอ่อที่นี่เหมือนเหมือนบางคนอะพยายามหาอะไรสักอย่างอยู่ แต่รู้สึกว่า บ้านก็ไม่ใช่ความสุขจริงๆของคุณ อันนี้ผมยกตัวอย่างผมแบบ เปลี่ยนงานกลับมาบ้านมันมันมีความรู้สึกช่วงหนึ่งว่า ช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงผมรู้สึกว่าบ้านไม่ใช่ที่ที่มีความสุขจริงๆ แต่มันเป็นที่อื่นมากกว่า แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนณตอนนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่รู้สึกว่าบ้านหรือหรือโลกหรือ การไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้มันมันไม่ใช่บ้านของเราอะครับอืม ในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ มีคำถามมากมายที่คุณถามกับตัวเองว่าคุณมาจากไหน แล้วทำอย่างไรถึงจะได้กลับไปบ้านของคุณนะครับ คุณแสวงหาอย่างที่ผมบอกนะครับ มีมีคนมากมายนะครับ ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ที่มาเกิดบนโลกนี้นะครับ ที่ถูกส่งลงมาจากอาณาจักรที่สูงกว่าเนี่ย คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งคนในนั้นก็ได้นะครับ ที่แบบ เวลาดูดวงดาวดูท้องฟ้าเวลากลางคืนรู้สึกว่าอยากจะขึ้นไปข้างบนอยากกลับบ้านอยากไปอะไรแบบนั้นนะครับ ก็มันอยู่ในช่วงที่แบบจิตวิญญาณของคุณกำลังจะตื่นขึ้นนะครับ อะไรแบบนี้ก็ได้ ส่วนสัญญาณข้อที่สามคุณรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษนะครับ มีความเซนซิทีฟแบบ มากๆมากๆเลยนะครับ ในช่วงจำศีลหรือในช่วง Hermit Phase นี้ คุณจะมีความอ่อนไหวนะครับ ทั้งอ่อนไหวในพลังงานที่เป็นพลังงานบวกกับพลังงานที่ลบด้วยนะครับ บางทีคุณก็เวลาไปที่ไหนอะครับ ที่มันเป็นพลังงานดีๆ หรือผู้คนดีๆ หรือเรื่องราวดีๆ เจออะไรดีๆ เหตุการณ์ดีๆเนี่ย คุณก็จะรู้สึก fulfill ได้ง่ายขึ้น คุณก็จะรู้สึก ปลื้มปริ่ม คุณก็รู้สึกว่าซาบซึ้ง คุณก็รู้สึกว่าเต็มตื่นได้ได้มากขึ้นในในหัวใจของคุณ แต่กลับกันเมื่อคุณอยู่ในสนามพลังงานที่ลบหรือเจอคนลบๆสภาพสังคมลบๆคำพูดลบๆเจอข่าวลบๆเจออะไรไม่ดีเนี่ยคุณก็ดาวกับกับพลังงานลบๆได้เช่นกันดังนั้นนะครับในช่วงนี้คุณต้อง protect ตัวเองจากพลังงานลบทุกรูปแบบมากๆนะครับในช่วงนั้นของผมผมก็รู้สึกว่าโอ้โหคำพูดหรืออะไรหลายๆอย่างก็ มากระทบกับความรู้สึกเรามากๆทั้งทั้งต่อทั้งคำพูดของเราเองความความคิดของเราเองด้วยนะครับในช่วงนั้น ส่วนข้อที่สี่นะครับ คุณสูญเสียความหลงไหลในสิ่งที่คุณเคยตื่นเต้นกับมัน หรือสูญเสีย passion หรือสูญเสียแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างกับสิ่งที่คุณเคยชอบก็ได้นะครับ อย่างเช่นบางคนเคยชอบแบบเพลงเอ่อเพลงร็อกเพลงแบบหนักๆหน่วงๆนะครับ แต่พอมาอยู่ในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบเพลงแบบนั้นแล้วครับ คุณชอบเพลงแบบอะไรที่มันผ่อนคลาย มันสบายสบายแบบเออหรือบางคน จากที่เคยชอบแต่งหน้าแบบเยอะๆจัดๆจัดเต็มเนี่ยในช่วงนั้นมันมันมันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าแบบ อยากปล่อยอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยากอยากโชว์หน้าธรรมชาติของคุณนะครับหรือบางทีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ากิจกรรมอะไรบางอย่างที่มันเคยเป็น passion ของคุณความสนุกสนานของคุณเนี่ยในช่วงฤาษีหรือในช่วงจำศีลเนี่ยคุณไม่อยากทำมันนะครับหรือบางคนแบบปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้แบบมากๆเลยแล้วพอมาอยู่ในช่วงเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่อยากออกไปไหนไม่อยากออกไป hang out ไม่อยากออกไปเจอเพื่อนแต่อยากอยู่กับตัวเองอะไรแบบนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นอิทธิพล ของช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้า คุณปรารถนาที่จะค้นหาจุดมุ่งหมายของจิตวิญญาณหรือ Life Purpose Soul Mission Soul Journey ของคุณอย่างมากในช่วงนี้นะครับในช่วงจำศีลในช่วง Hermit Phase ของคุณ คุณจะคิดถึงเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตบ่อยขึ้นคิดคิดบ่อยขึ้นมีความคิดมากขึ้นว่าแบบต้องทำอะไรเรามีหน้าที่ทำอะไรนะครับหรือมีความปรารถนาที่แท้จริงของหรือความปรารถนาที่แท้จริงของคุณคืออะไรมันเป็นลักษณะของคำถามว่า อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตของคุณอะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำหรือลงมาเกิดต้องทำเออลงมาเนี่ยที่คุณลงมาเกิดมีภารกิจอะไรของคุณที่คุณต้องทำนะครับ หรือวิถีหรือการใช้ชีวิตนะครับให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณตอนนี้มันก็อาจจะเป็นคำถามที่แบบตอนนี้การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยสอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณแล้วหรือยังสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของคุณแล้วหรือยังในช่วงของการจำศีล Hermit Phase เนี่ยคุณก็อาจจะแบบคิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ในช่วง จำศีลเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับที่คุณจะหา Life Purpose ของคุณหรือเป้าหมายทางจิตวิญญาณของคุณเพราะว่าเป็นช่วงที่คุณได้อยู่กับตัวเองเป็นช่วงที่คุณนะครับสามารถที่จะคุยกับตัวเองคุยกับตัวตนภายในของคุณได้ได้มากขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ได้ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นได้ตอบคำถามกับตัวเองได้ตั้งคำถามกับตัวเองได้ได้ใส่ใจดูแลพลังงานของตัวเองอันนี้ผมพูดแล้วผมก็ขนลุกผมรู้สึกว่าเขาก็น่าจะรับรู้ได้ด้วยตัวตนภายใน นะครับเออเพราะเพราะผมรู้สึกว่าผมผ่านช่วงนั้นมาแล้วเหมือนกันแต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงจำศีลหรือ Hermit Phase นะครับ มันมันทำให้คุณได้ค้นพบอะไรบางอย่างครับเหมือนที่คุณเหมือนที่ผมค้นพบการอ่านไพ่ในช่วงนี้พอดีผมผมมาเจอ Hermit Phase หลายๆคนก็คือ เอ่อสถานการณ์โควิดนะครับเป็นช่วงที่ หลายๆคนตื่นรู้เป็นช่วงที่หลายๆคนเข้าสู่ฤดูกาลจำศีลนะครับ Hermit Phase แบบ มันมันหนักหน่วงมันหนักมันยากแต่แบบเมื่อเมื่อมันผ่านไปได้เมื่อคุณปรับได้เมื่อคุณเข้าใจตัวเองได้หรือคุณแบบพบเจอคำตอบอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับบางคนพบเจอพรสวรรค์หรือ skill อะไรบางอย่างในช่วงนี้เลยก็ได้นะครับหรือ life purpose ของตัวเองเลยก็ได้ในช่วงนี้นะครับ ข้อที่หก คุณอยากจะคุยเกี่ยวกับการตื่นรู้การ awakening เกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับ dimension ต่างๆเกี่ยวกับสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับ อะไรที่มันแบบ นอกเหนือจากสัมผัสที่ห้าคุณอยากสื่อสารมากๆคุณอยากคุยมากๆนะครับแต่เมื่อคุณแต่แต่คุณมีความกลัวว่าถ้าคุณไปคุยกับคนในครอบครัวของคุณก็ดีคุยกับเพื่อนของคุณก็ดีหรือคุยกับคนอื่นก็ดีเนี่ยมันจะทำให้เขามองคุณเป็นคนที่แบบเฮ้ยแปลกเพี้ยนหรือเปล่าอะไรแบบนั้นซึ่งมันคือการซึ่งมันคือความธรรมดาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คนที่จะตื่นรู้หรือพัฒนาตัวตนทางจิตวิญญาณเนี่ยเขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าสัมผัสที่หกนะครับหรือตัวตนภายในหรือญาณหยั่งรู้สัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่เหนือกว่ามิติที่ห้าหรือการใช้สัมผัสในระในระดับของแค่สัมผัสที่ห้าไม่ใช่มิติที่ห้านะครับในสัมผัสที่ห้าแค่รูปรสกลิ่นเสียงครับแต่เขาใช้สัมผัสทั้งหกเลยนะครับก็คือสัญชาตญาณเซนซิทีฟความรู้สึกญาณหยั่งรู้อะไรต่างๆตรงเนี้ยของเขาอะครับเริ่มมีการพัฒนาเริ่มมีการยกระดับดังนั้นนะครับ คุณก็อยากจะสื่อสารออกไปอยากหาชุมชนหรืออยากหากลุ่มทางจิตวิญญาณของคุณเพื่อที่จะแชร์ข้อมูลเหล่านี้พูดคุยกับคนเหล่านี้ออกไปนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ หลายๆคนแค่คนที่ใช้สัมผัสแค่สัมผัสที่ห้าในการดำเนินชีวิตเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเก็ตเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับดังนั้นนะครับผมมองว่า มัน มันเป็นเรื่องที่คนที่สนใจด้านจิตวิญญาณหรือพัฒนาตัวเองหรือตื่นรู้เนี่ย จะจะมีมุมมองจะมี mindset หรือจะมีทัศนคติที่ที่แตกต่างจากเดิมซึ่งผมมองว่ามันเป็นมุมมองที่ดีเป็นมุมมองที่ positive มากๆนะครับเพราะว่าคุณจะไม่ไปตัดสินคนอื่นนะครับคุณลองสังเกตถ้าคุณสนเอ่อมามาฝึกหรือ awaken ตัวเองได้เนี่ยคุณจะไม่มีการตัดสินคนอื่นเลยนะครับถึงเขาจะพูดอะไรก็ตามนะครับถึงเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับ เรื่องราวเหล่านี้ก็ตามคุณจะไม่เข้าไปแทรกแซงความคิดของเขาแต่คุณจะแค่รับฟังแล้วก็โอเคเขารู้สึกแบบนี้เขาคิดแบบนี้เขาพูดแบบนี้เขารู้สึกแบบนั้นนั่นเองนะครับนั่นคือความผมจะบอกว่ามันเป็นความแตกต่างครับของจิตวิญญาณหรือการพัฒนาตัวเองนะครับคือคุณใช้สัมผัสเอ่อทั้งหกในการดำเนินชีวิตซึ่งทำให้คุณเป็นจิตวิญญาณที่ต้องบอกว่าเป็นจิตวิญญาณที่ยกระดับนะครับผมจะไม่บอกว่าเป็นจิตวิญญาณที่แบบสูงกว่าหรืออะไรต่ำกว่านะครับเป็นจิตวิญญาณที่ยกระดับขึ้นนะครับเป็นจิตวิญญาณเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริงนั่นเองนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ข้อสุดท้าย คุณมีความอยากรู้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ higher power พลังงานจักรวาล เรื่องราวของพลังงานยุคใหม่อะไรต่างๆตรงนี้นะครับ คุณจะหาข้อมูลแบบเยอะมากๆ คุณจะอ่านหนังสือ หาหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทางจิตวิญญาณ คุณจะไปลงคอร์สที่แบบ พัฒนาตัวเองหรือให้ให้คุณได้เชื่อมต่อกับตัวตนภายในหรือพลังงานตรงนี้นะครับ หรือบางคนก็คือแบบเจอคลิปเจอ YouTube หรือเจอช่องผม หรือเจอช่องผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ที่แบบเป็นองค์ความรู้ให้คุณได้มาแบบเอามาใช้เอามาปรับใช้ในการพัฒนาหรือจูนติดกับจิตวิญญาณของคุณนะครับ คุณจะสนใจเรื่องเอ่อการยกระดับการเลื่อนขั้นนะครับ พัฒนาจิตวิญญาณมากขึ้น คุณจะสนใจเรื่องพลังงานบำบัดหินบำบัดคริสตัลบำบัดพลังงานธรรมชาติเลกินะครับ การดึงพลังงานธรรมชาติตรงนี้ แล้วก็คุณจะสนใจนะครับในเรื่องของการพยากรณ์มากขึ้นนะครับ คุณจะสนใจในเรื่องของไพ่ Oracle ไพ่ยิปซีหรือการพยากรณ์หรือโหราศาสตร์อะไรต่างๆตรงนี้มากขึ้นก็ได้ คุณสนใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูด law of attraction นะครับ หรือในเรื่องของพลังงานของความรักนะครับ การแลกเปลี่ยนพลังงานตรงนี้มากขึ้นก็ได้นะครับ ก็นี่คือเจ็ดสัญญาณนะครับที่ แสดงถึงว่าคุณจะอยู่ในช่วงของการจำศีล Hermit Phase นะครับ ช่วงที่จิตวิญญาณของคุณจะ awakening ขึ้นหรือตื่นรู้ขึ้นนะครับ บางคนอยู่ในช่วง ไม่เหมือนกันนะครับ ก็บางคนถ้าถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านี้ก็นั่นแสดงว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังแบบสื่อสารหรือกำลังกระตุ้นคุณอะไรบางอย่างนะครับ ว่านี่อาจจะเป็นเอ่อ สัญญาณว่าคุณนะครับกำลังจะตื่นรู้หรือ awakening ขึ้นในชีวิตของคุณหรือในจิตวิญญาณเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริง หรือเพื่อค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณของคุณก็ได้นะครับ แล้วใน การจำศีลเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ บางคนเกิดแล้วหรือผ่านไปอีกปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปีนะครับ หรือ สิบ ปีก็อาจจะเกิดนะครับ วนมาเป็นวัฏจักรของ Hermit Phase นี้อีกนะครับ เพราะว่าผมมองว่าจิตวิญญาณหรือพลังงานเนี่ย มีความไม่สิ้นสุดนะครับในการอัปเกรดนะครับ เออ มัน มันมีความไม่สิ้นสุดอยู่แล้วในการอัปเกรดพลังงานดังนั้นนะครับ มันจะไม่มีทางลดลงครับ แต่มันจะมี เขาเรียกว่าพัฒนาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ ในพลังงานนั่นเอง ก็นี่ก็คือเจ็ดสัญญาณนะครับ ที่มาแชร์ให้คุณได้รู้กันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป podcast นะครับ แล้วก็ถ้าใครมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ จริงๆช่องผมเป็นช่องอ่านไพ่ให้พลังงานบวกนะครับ แต่มีเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ เรื่องของพลังงานกฎแรงดึงดูดอะไรต่างๆ ตรงนี้เข้ามาร่วมด้วยในการอ่านไพ่ ผมก็เลยทำ podcast ที่สอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณขึ้นมานะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ